หมึกกุ้ง ทะเลนี่ก็จะมีหมึกกับกุ้ง ไข่นี่จะเป็นพิเศษนะครับไข่เค็มไข่เค็มชัยยา
ใช้ยาไหนอะพี่
ชัยยามิตรด้าม วุ้นเส้นก็จะเป็นวุ้นเส้นที่แช่น้ำจนนิ่มแล้วนะครับ อาหารทะเลเราจะลวกก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไม่ลวกเนี่ยเอาไปผัดมันก็จะมีน้ำเขาออกมานะครับอาจจะเกิดกองคาวขึ้นมาก็ลวกก่อน หมึกกุ้งก็จะลวกด้วยไฟแรงนะครับ ลวกไม่นานพอตึงๆเพราะว่าเดี๋ยวก็จะเอาไปผัดอีกนะครับเนี่ยใส่แค่นี้แหละพอแล้วพอ พอเลย หมึกกุ้งก็ตึงแล้วเหลือแต่คนเนี่ยยังไม่ตึง น้ำมันหมู น้ำมันเมื่อกี้ใส่เยอะไปเลยนะครับเอาออกไปแล้ว เยอะเกิน กระทะร้อนแล้วใส่เลย หอมดีแล้วก็จะใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นก็ใส่ไม่นานนะครับก็ น้ำเปล่าตามลงไปเลย วุ้นเส้นที่ต้องใส่น้ำนะครับไปใส่น้ำนี่เดี๋ยวเส้นแข็ง ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม น้ำตาล อาหารทะเลเนี่ยเกือบสุกอยู่แล้วนะครับก็จะใส่ที่หลังนะครับเราก็จะใส่ผัดวุ้นเส้นให้เขาเนี่ยสุกนุ่มก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปรีบใส่อาหารทะเล ตอนนี้เส้นก็ดูดซึมซับน้ำของเราไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ก็เส้น ของเราก็สุกนุ่มดีแล้วก็จะใส่อาหารทะเลลงไป หมึกกุ้ง ใส่ไป แล้วก็ใบกระเพรา ใช้ได้แล้วพอจัดใส่จาน ไข่ดาวนี่จะเป็นไข่ดาวไข่เค็มดาว วุ้นเส้นไข่ดาวกระเพราทะเลพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ มาแบบนี้เลยนะครับทะเลจัดเต็ม เน้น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  วุ้นเส้นไข่ดาวกระเพราทะเลขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ง่ายๆเลยนะครับ จิตจัดซิดซัดง่ายๆสำหรับคนชอบกินเส้น ก็จะกินเปล่าๆก็ได้หรือจะมีข้าวมาแจมด้วยก็ได้นะครับ ไข่ดาวนี่ก็พิเศษนะครับ ไข่ดาวเค็มไข่เค็มดาวอ่ะดูดิ นี่นะครับก็ไข่เค็มดาวของเขาก็จะ แข็งอยู่แล้วนะครับไข่ขาวก็จะเค็มนะครับไข่แดงก็จะมันๆอ่ะลองดู อืม เป็นไงครับเป็นไงครับเป็นไงครับ โอ้ วันนี้ยังขโมงอยู่เลย สดสดร้อน สีสันนี่อาจจะจิ๊ดจัดสีแดงนะครับ แต่ว่า ไม่เผ็ดบะหมี่บอกกินได้สบายๆใช่ไหมครับใช่ไหมครับได้ได้ได้บะหมี่สบาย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  อืมจิ๊ดจัด